สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะบอกท่านว่าขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีให้สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แปลว่านี่เป็นดวงชะตาและเป็นโชคชะตาเป็นพลังงานของคุณที่ไพ่อยากส่งถึงคุณในวันนี้มาดูดวงของคุณในวันนี้กันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเลือกไพ่หนึ่งใบนะถ้าเลือกแล้วต้องดูให้จบเพราะเป็นพลังงานของคุณนะไพ่หนึ่งใบ นะคะจะเลือกใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะเลือกหรือยังถ้าเลือกแล้วก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันดูจบแล้วคอมเมนต์ด้วยเพื่อรับพลังงานดีๆจากไพ่ ใบที่คุณเลือกไปนะคะมาเริ่มกันเลยไหมเริ่มที่ไพ่ใบแรกให้เลือกใบแรกโอเคใบแรกเลย ใบแรกจะแน่นๆว้าว The Sun คุณจะมีความโชคดีเข้ามานะคนที่เลือกไพ่ใบแรกบอกเลยมีข่าวดีวันนี้หยิบจับทำอะไรเห็นเงินเห็นกำไรความรักดีการงานดีคือมีความโชคดีมากๆอ่ะในไพ่เจ็ดสิบแปดใบนี้คือความโชคดีสุดๆทำอะไรก็ดวงดีทำอะไรก็ดวงเฮงนะวันนี้โอ้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโชคอีกคุยเจรจาสิ่งใดสำเร็จรอคอยอะไรมันก็แบบเข้าล็อกเข้ารอยเป็นข่าวดีเป็นไปดั่งที่คุณปรารถนาจริงๆใบนี้นะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้ให้ความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ก็แล้วกันนะไพ่ว้าวมากนะคะโอเคตอนนี้มาดูใบที่สองค่ะใบที่สองเป็นพลังงานว้าวอัศวินเหรียญวันนี้ได้เงินแน่นอนเลยคุณนะหยิบจับเงินนะวันนี้มียานพาหนะมาเลขทะเบียนรถให้โชคนะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สองอยากเสี่ยงเลขทะเบียนรถได้นะจะได้เงินจากการเจรจาตกลงลงทุนรอคอยอยู่ได้เงินเงินจากแฟนคนรักจากคนแดนไกลได้เงินจะมีเงินโอนเข้าบัญชีคุณในวันนี้มีข่าวดีเรื่องการเงินยื่นเรื่องทำธุรกรรมสำเร็จใครรอคอยยื่นเรื่องนะคะซื้อรถออกรถสำเร็จเกี่ยวยานพาหนะสำเร็จหมดเลยมีข่าวดีเข้ามานะการเงินได้หยิบจับเงินก้อนแน่นอนวันนี้ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้โชคดีมากๆนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะตอนนี้มาดูใบที่สามกันใบสุดท้ายเอาตรงนี้ก็แล้วกันตรงกลางเนาะ ว้าววันนี้ขึ้นไพ่เหรียญใบที่สามใครรอคอยเงินอยู่วันนี้สำเร็จจะมีคนหยิบเงินมาใส่มือให้คุณรอคอยเงินมีข่าวดีเรื่องการเงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จทวงหนี้ทวงสินได้ค้าขายทำอะไรเห็นกำไรเห็นเงินนะคะแล้วก็ตกลงขอความช่วยเหลือกับใครผู้หลักผู้ใหญ่รับข้อเสนอของคุณนะคุยดีลงานอะไรที่เป็นตัวเงินเงินก้อนใหญ่สำเร็จเออมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะบอกเลยวันนี้คุณก็ได้หยิบจับเงินแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จราบรื่นไม่ติดขัดนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินของคุณพยายามเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือการเงินอะไรที่มันติดขัดมันจะราบรื่นมันจะไปต่อได้เป็นเรื่องราวที่ดีแล้วว้าวมากๆนะคะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ โอเค พี่หมอก็เปิดไพ่ให้ไปแล้วทั้งสามใบ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนาย ขอให้ทุกคนโชคดีและเดี๋ยวค่อยเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ